ประกาศประกาศ ขณะนี้ได้เกิดเหตุไฟไหม้ที่ห้องเรียนแมทเวิลด์อาคารหนึ่งชั้นหนึ่งขอให้ครูที่อยู่บนห้องเรียนพานักเรียนลงมาที่จุดเกิดเหตุ ประกาศประกาศขณะนี้ได้เกิดเหตุไฟไหม้ที่ห้องเรียนแมทเวิลด์อาคารหนึ่งชั้นหนึ่งขอให้คุณครูที่อยู่บนอาคารเรียนทุกอาคารเรียนพานักเรียนมาที่
ก็รถนะ เครื่องปรับอากาศเสียหายหนึ่งตัว แล้วก็ผนังห้องเนี่ย ก็อาจจะต้องทาสีใหม่ ซึ่งจะใช้งบประมาณก็ประมาณสัก สองสามหมื่นสี่หมื่นบาทอะไรพวกนี้นะ ทีนี้คือการประเมินค่าความเสียหาย